สวัสดีครับ วันนี้โบมีร้านเติม UC มาแนะนำนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ร้าน RICHMAN SHOP เติมง่ายๆ นำเลข ID และชื่อตัวละครไอที่ LINE @RICHMAN SHOP อย่าลืมแอดด้วยนะครับ เดี๋ยวหาร้านไม่เจอ หรือเติมผ่าน Facebook Page RICHMAN SHOP มีหลายราคาให้เลือกนะครับ และตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นใหม่สำหรับลูกค้าใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าถูกกว่าในเกมมากๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
ฮัลโหล
ดูอะไรไกล
Bring up voice chat.
เฮ้ยเมื่อกี้ผมอ่อนให้ไงผมกลัวคนดูเขาจะด่า
อ๋อ
ผม กลัว
Bring up voice chat.
อ๋อ
คนดูเขาจะด่าพี่บั๊กปะเนี่ยตกลง
ไม่บักไม่บัก
ไม่บักไม่บัก
เออแล้วพี่น้ำอ่ะ
Watch out!
เฮ้ยไม่มีรถว่ะ
ผมมีรถพังเปล่าวะ
น้ำ รับดิ
ไม่ผมไปเอารถก่อน
โอ้ลงนู้น
เราได้ยินปะ
ได้ได้ได้โอเคเออพูดหน่อยพี่
อะไรยิน ลงนู้นแม่งเป็นที่เลย
前方に敵がいるよ。
เออตรงนู้นแม่งตีหนึ่งอ่ะผมไปชนมัน
ตรงนี้มีรถคันหนึ่งอ่ะ
นะ
Watch out!
โอ้โหอีกแล้ว
วันนี้ไม่ดึงว่ะ
ล่มดึงโวยเอ้ยเหี้ยเลย โอ้ โหเบื่อว่ะ
มีคนเอาไปแล้วอ่ะรถจิ๊บที่ mark อ่ะ มีคนลงใกล้เราปอ
ไหนวะ
อยู่ใกล้ๆเนี่ย
คือผมไปเหยียบมันฟรีๆเลยอะตีหนึ่งอะ
เธอเปิดแอร์หน่อยดิ
ตกลงผมไม่ได้เหยียบ
ไม่มีปืนว่ะ ปอไม่มีปืนไม่มีรถเลยเพื่อน
ผมว่ามีคนไปแล้วแน่เลย ผมเห็นรอยล้อรถไปเลย
ได้กลิ่นยะ
เวอร์โบนัสเวอร์
มันอัปเดตมาใหม่ไม่ยอมอัปเดตเถียมันเป็นรอยล้อรถขับไปเนี่ย
โบ
ใช่เหรอวะ
โบ
จริง
โบ
ฮะ
น้ำมันหมดเหรอยิน
มึงไปเล่นมันโลกเอาโลกเอาอนาคตไอ้สัตว์
หมด
ผมพูดจริงๆเนี่ยมันเบิ้ลยางด้วยนะ ตรงนี้เนี่ย
เบิร์นยางเฉย
มีคนปะมีคนด้านหลังผมนี่แหละ มันขับมาหาผมฮัลโหลรีบๆฟาร์มปืนก่อนดิ แล้วยิงมันนะ
ได้ปืนแล้วได้ปืนแล้วอยู่ไหน
ออกมาข้างหน้าก่อนฟาร์มปืนแล้วออกมารับมันก่อนดิ วันนี้ไม่บั๊กไม่อะไรเลยวะ
เออดีแล้ว <laughs> ดีแล้ว
กระเป๋าซองเดือนนะ
ดีแล้วโบไม่ดีเหรอ
ดีดี
มันก็ไม่ดีดีแล้วแหละ
ถ้าไม่ดีได้กดออก
<laughs>
<laughs>
เซโบเซโบเซโบ
เอาเทปบอกเลย
มีแม็กเทปเหลืออันหนึ่งนะไม่ใครเอาปะ
เอา
ยิง
ตรงไหนวะยิน
แล้วก็เพื่อนเขาเต็มเลย
ฟรี
มันจอด
ได้ปะ
นั่นน่ะ ยินมันจอดนั่นได้ยิน
เดี๋ยวผมกำลังไปข้างหน้าเมืองใจเย็นนะ
ไม่ตัวเดียวเพื่อน
เจ็บมากจะน็อก
มันอยู่ไหน mark หน่อย mark หน่อย mark บน mark
อยู่ตรงนี้ตรงนี้
บนแบบเลยดิ
Marked a location.
น็อกน็อกน็อกไปดิไปดิยิน
Watch out!
เดี๋ยวอ้อมให้เดี๋ยวอ้อมให้
ตรงเดี๋ยวผมอ้อมเอง
ไป
โบอ้อมมาขวาเขาอยู่ห้องน้ำมาเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ระวังนะ
น้ำให้ผมค้ำให้ปะ
ฮะ
ผมค้ำให้ปะ
สามตัวนะเนี่ยอย่างเงี้ย
เยอะมาก
น็อกเพื่อนน็อก
เดี๋ยวปอดทิ่มนะโบอ้อมไปปอดทิ่มกับน้ำให้ ไปอยู่ในห้องน้ำตัวหนึ่งอะน้ำ
โอเคเพื่อน
ทิมเลยทิมเลยทิมเลยทิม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  น็อกน็อกน็อก โอเคสวย
หมดปะ
อีกตัวหนึ่งหมดปะผมน็อก2ตัวโอเคหมดแล้ว
ไม่รู้มันน็อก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 เฉยๆมันน็อกยังไม่หมด
น็อกเฉยๆ ผมได้2คิวแล้วนะ นับคิวดิ ผมได้2อ่ะ
หยิบน้องได้ตัวหนึ่งดิ
ได้ตัวหนึ่งผมได้ตัวหนึ่ง
แล้ว
เออเหลือตัวเดียว
พี่น้ำ
ผมไม่ได้ว่ะผมไม่ได้มันชุบสงสัย
ชุบชุบ
รีบๆเก็บของเลยรีบๆออก
เฮ้ยออกไม่ได้ฮัลโหลฮัลโหลออกไม่ได้ฮัลโหลออกไม่ได้ไอ้เหี้ย
รีบๆเก็บรถเลยปะ
เฮ้ยรถมารถมา เต็มที่เลย
หมดไปที่เลย
ตีแล้ว โดนอยู่
โอ้รถผมระเบิดแล้วอ่ะ
โอ้โห ผมเสียดาย
รถผมระเบิดแล้วอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยกู
เออเสียดาย
รถมาอีกรถมาอีกรีบๆไปเก็บรถก่อนดิรีบๆกลับก่อนกลับก่อนรถมาเต็มเลยโหลรีบๆกลับเอารถไปเก็บก่อนไปไปไปเติมน้ำมันก่อน
เสียดายเมื่อกี้อ่ะทำไมยิงไม่ตายวะ
เออเสียดายจัดเลย
ผมไม่ได้ปรับสโคป
โอ้โห
โทษที
ผมก็ไม่ได้ปรับยิง <laughs> ยิงไม่โดนที่อะไรเลย
เออ
ถ้าผมเร็วกว่า
ไอ้สัส
แม่งดีเป็นม้าเลยสัตว์
นั้นสัก ถ้าผมเร็วกว่านั้นสัก2 วินะ ยิงล้มสักตัว2ตัวแหละล้มแน่นอนอ่ะ
ต้องทิ้งสโมกเก็บเงินน้ำมัน
แม่งพลาดเลยวะ
ทิมเลยนะถ้างั้นอ่ะ
เอามาดิขับรถดิ
ขวาขวารถมาขับไปดิ
มีรถมาขวามือ ยิงดิ
โดนรถน็อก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 
โอ้โหยิงไม่โดนเลย
โคตรรู้โกรธเลย
ไม่เป็นไรแต่ชุดทีมหมด
เฮ้ยโกดังเล่นได้นะโกดังอะโกดังเล่นได้อะ
ยิงไม่โดนเลย ไม่เล่นบ้านยินเล่น
บ้านนี้ไม่มีว่ะ
เอาบ้านดีกว่ายินไม่ต้องตีกับใคร
เล่นบ้านคุ้มกว่ายิน
บ้านไม่มีว่ะบ้านไม่มีบ้านไม่มี
ด้วย
เฮ้ยมี
มีเหรอตกลงมีหรือไม่มีไหนเนี่ย
มีตรงไหนวะ
เหมือนได้ยินเสียงวิ่งอ่ะเหมือนได้ยินเสียงวิ่งอ่ะ
เช็คก่อนเช็คก่อน
อ้าว ก็ขึ้น
โอ้ไม่มีแล้วไม่มีเมื่อกี้มัน
ไม่มี
อ๋อเฮียหลอน
ได้สงสัยได้ยินเสียง
บอกอยู่บนรถไงมันก็เลยโดนเดินได้ยินเสียงเพื่อน
หลอนแล้ว
ผมจะจอดรถไว้นะ
รถมา
รถมารถมา
เนี่ยโกดังยิงมาปะ
มันทิ่มปะ
มันเอาอ่ะมันเอา
เอามานี่เอาดิมันมีแค่1ตัวเอามาดิเอามาดิ
ไม่ได้ไม่ได้ออกไปโดนโกดัง
เอาไม่ได้ ผมจะเน็ตนะน่าจะอยู่หลังอะ
โกดังน่าจะตีเดียวกันป่าวะทำไมเขาไม่ยิงเลย
มันชนนะเว้ยทำไมมันหายไปไหนวะ
ลองขวานะ
หลังเข้านะหลังเข้า มันยิงอยู่ข้างหลังเราเนี่ยใกล้ๆเลย
โล
50 คนเลยเหรอวะวงแค่นี้
มันตึงห้องนี้ผมบอกแล้ว ใครมี bandage บ้างนะ
รถจอดบนนี้
Watch out!
โอเคโอเคโอเค
เขา
ตรงไหนจ่อ
ตรงเขาตรงข้ามไง
โอ้ผมลืมปรับ scope โอ้ โลหนึ่ง ใครมีลูก เทาให้ผมยืมบ้างนะ
น้องหนึ่งโบมีลูกเขียวให้พี่ปะ
ไม่มีอยู่120อ่ะ
เฮ้ยทางนี้น่ะทางนี้ฟรีเลย
Marked a location.
40/30เอาแบ่งมาหน่อยดิ
ครึ่งครึ่งเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Marked a location.
หลังรถอ่ะพี่ โดน โดน มีรถมา
รถมาเทียม
รถมา
ไม่ได้ที่หมอขับไปโกดังว่ะ
ลูกเทาจะหมดเลย
โดนโกดังรับอ่ะมันโดนโกดังรับ
เออ
น็อกหนึ่ง
น็อกตัวหนึ่ง
ตายหนึ่ง
ตัวลาดป่ะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งตรงนี้
ซ้ายฟรีนะซ้าย ฟรีนะ
สวยสวย
Watch out!
ซ้ายฟรีนะ
ลูกจะหมดแล้วอ่ะ
โหลซ้ายฟรีนะ
โอเคตรงไหนตรงไหน
เออ
mark ดิ mark ดิ mark ดิ
หมดตรงนี้ตีนี้หมดตีนี้หมด
หิน
ตีตรงนี้หมด
Watch out!
หมดนะ ยัง
Watch out!
ตรงนี้หมดตรงนี้หมด
มีอีก ซ้าย
ตรงที่พี่ mark หมด
โอเคโอเคโอเค
โหแรกเหี้ยไอ้สัส
ตีตรงนี้เขาไม่เข้าอ่ะตรงนี้เขาไม่เข้า
Watch out!
หลังน้องหนึ่งนะ
วิ่งซ้ายไปได้วิ่งซ้ายไปได้ไปได้ไหม
โบนัส
ลูกผมจะหมดแล้ว
โบนัสเอารถไปทิมนี่เอารถไปทิมนี่เอา
Marked a location.
ทีม
รถไปทิมนี่ด่วนๆ
ไหน โอเคโอเค
ทิมตรงนี้ทิมตรงที่ผม mark ไปเลยไปเลยน้ำไปเลย
รถ
Marked a
ดาเซียไหม
ตรงนี้น้ำตรงนี้
location.
มันมีซ้ายอีกตัวนะมีซ้ายอีกตัวนะ พี่นะ
เดี๋ยวล็อกให้เดี๋ยวล็อกให้
ตรงไหนยิน mark ดิ mark ดิ mark ดิตรงไหน
ตามมาตามมาตามมา
หินเพื่อนหิน
前方に敵がいるよ。
น้ำ smoke smoke
สม
smoke เล่นเพื่อนไกลมี
สโมกหลังเลยสโมกหลังเลยพี่น้ำสโมกหน้าเรามีตัวหนึ่ง ลูกมันจะหมดแล้ว
เฮ้ยตรง smoke ไอ้ตรง airdrop ไกลๆเห็นเปล่า
ขอระวังขอ
มีรถมาขวา
รถมาใช่ใช่
หลังตายหนึ่ง
น็อกหนึ่งไกลๆข้างหน้าวะพี่ เออสวย สวยลูกจะหมด น่าจะหลังต้นไม้ปะ
เหลือทางนู้นเหลือสองตัว
เหลือตรงนี้ตัวหนึ่งเหลือตรง
Marked a
ซ้ายตัวหนึ่ง
นี้ตัวหนึ่ง
location.
ต้นไม้ ตายตายตายซ้ายตายผมไปเอาลูกก่อนนะ
เรียนอยู่ไหนวะ
แป๊บนึงนะผมคานไปเอาลูกก่อน
ดูไว้อยู่นะกูนั่งรถดูไว้อยู่กูนั่งรถดูไว้อยู่
ลูกผมจะหมด ใจเย็นนะใจเย็น
ถ้าจะทำรอนะป๋อ
ความยาอยู่นอกวงปะวะ
ไม่ใช่ ข้างหน้าผม115 อีทีโอ้โหไม่
หมด
สวย
ได้เลย จัดกระสุนหมด
ที่กูคิวเดียวไอ้สัส
กูโคตร support เลยเจ็บแม่
มันโดนล้านหลายตัวเลยไอ้เหี้ยกูจะไปล้านเขาด้วยแหละแต่ว่าประเด็นอะ
ผมก็โดนเหมือนกัน
ตัวนี้เขียวหมดเลยอะ
เนี่ย
ผมใช้แบบ
กูล้านเขาจริงๆด้วยมึงดู damage กูดิ
ผมใช้จนคุ้มอ่ะลูกดูดิลูกผมเหลือ4 เม็ดอะ
ไอ้เหี้ย น่าเกลียดจัดเลยกูล้านเขาไอ้สัส